อ่าทผูยย้ชมอีกเรื่องหน,นึ่งนี่วัยรุ่นรักภาษาไทยได้เฮ <Hey S 2> เลยอ๋อนะฮะยังไงเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนแต่งเพลงแรปโอ้ออมีคอนเซปต์ไหมว่าแรปแบบไหนมีสิมาประชันกัน มนรักภาษาไทยปี2ครับท่า<ม>นผ<อ>ู้ชมครก็จะได้ช่วยกันผลิตสื่อปลอดภัยสรางง้างสรรค์ไงมาอน,นอนุรักษ์ถ่ายทอดความงดงามของภาษาไทยะนะฮะในรูปแบบที่ใครถนัดแรปาจากเดิมที่แรปอาจจะพูดไม่ชัดอย่างเงี้เหรอให้ออกเสียงชัดคือก็พูดชัดนะเพียงแต่ว่าต้องมีความคล้องจองยากนะแรปอะมันต้องคล้องจองกันนะนี่ บลากระทรวงวัฒนธรรมนะฮะคุณยุพาทวีวัฒนกิจปวบรก็เชิญชวนเลยเด็กเยาวชนอายุขอไม่เกินยี่สิบห้านะ,ะส่งผลงานในนามบุคคลหรือเป็นทีมก็ได้ครับท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นทีมทีมหนึ่งไม่เกิน3คนนะคส่งผลงานได้1ผลงานต่อหนึ่งท่าน,นหรือ1ทีมเท่านั้นนะครับซึ่งต้องทําอะไรบ้างล่ะทาเนื้อร้องแน,แนวเพลงแรป<ส>ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อมนรักภาษาไทยจะได้เห็นถึงคุณค่าความสําคังของภาษาไทยนะฮะ ส่งเสริมอนุรักษ์สืบสารถ่ายทอภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์สมบัติทางวัฒนธรรมของอชาตินะครับก็สร้างทำนองและดนตรีตามความเหมาะสมเลยแต่ ต้องไม่ละเมิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาะนะครับนี่ถออูแล้วไงต่อนะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ถ่ายทําคลิปวิดีโอค่ะสําหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดน,นะคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะหรือว่าน้องๆที่สนใจนะส่งผลงานคลิปวิดีโอแล้วก็ใบสมัครการประกวดทางไปรษณียอิเล็กทรอนิกส์นะคะได้เลยอืมนะก็ส่งมาที่อีเมลนะครับนาะนะผู้ชมฮนะขออีเมลเมื่อกี้นี้นิดนึง c u t u r e d o scm@gmail.com อ่ะ,ะเราขึ้นในที่หน้าจอแ<า>ล้วค่ะขึ้นในหน้าจอนี้นะคะภายใน,ในวันที่7กร,รกฎาคมนะม,มีเวลาด้วยนะใช่ใช่สนาฬนาทีนะหรือเอาง่ายๆท่านเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันทางเว็บไซต์เราขึ้นในที่หน้าจอหรือสายด่วนวัฒนธรรมก็ได้1765หรือทาง Facebook Page ฮะกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะฮะเว็บไซต์นะฮะหน้าจอนะ w w w s e r v i l l a n c e m c ทเ t ็ r ขีดกลาง th, และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศทำคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะค่ะรีบส่งกันมานะคะ7กรกฎาค่ะก่อน4โมงครึ่ง